ทุกคน มันอยู่ในขวดใต้หินนี้ชัดๆ
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดนะครับทุกคน วันนี้แม่ก็ไม่ได้เตรียมครับผม วันนี้แม่ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย นี่มาเลย ถ้าว่าหันมาก็มาเลย เออ ถ้ามาก็มาได้เลย เดี๋ยวบังเอียดลุยพางนะ นัว FC มาเต็มเลย บังเอียดขอลุยก่อนนะ โอเค จัดไป เดี๋ยวมาดูกันว่าบังเอียดได้กี่ตัววันนี้ ดำแล้วยังตัวนั้น ดำไหมตัวนั้น อ๋อ ไม่ดำปื้ดเหรอ ของบังเอียดดำปื้ดเลย โอเค จัดไป มาทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าวันนี้เราจะได้พ่อพันธุ์ปลากัดหม้อหรือเปล่า เห็น FC บอกว่าก่อนหน้านี้มี FC มาช้อนได้ปลากัดหม้อไป 3 ตัว แล้วบังเอียดช้อนอยู่หลายคลิปแล้วก็ไม่ได้ที แต่ว่าได้เป็นลูกผสมแบบข้ามสายพันธุ์ แต่วันนี้มาดูกันว่าบังเอียดจะได้หม้อไหม มาตามหาปลากัดหม้อ แหล่งปลากัดบ้านบังเอียดกัน หลังบ้านบ่อลูกสาด 2,000 ตัว เจ๋งปิ้ง บางเปียน้ำปื้ดสวยไปกันเลย มา เดี๋ยวบังเอียดขอสำรวจ บังเอียดเขาจะพาทุกคนไปดูนะ เดี๋ยวเราจะไปไกลฝั่งนู้นนะวันนี้ เพราะว่าฝั่งนี้บังเอียดช้อนแล้วเมื่อวาน ผู้ไม่ค่อยได้ตัวใหญ่ ฝั่งนู้นน่าจะได้ผู้ตัวใหญ่ เดี๋ยวบังเอียดพาเดินไปดีกว่า ฝั่งนี้เราค่อยให้ FC มาช้อนก็ได้ เพราะว่า FC น่าจะมาช้อนฝั่งนี้วันนี้ แต่ว่าถ้าเจอหวอดเดี๋ยวบังเอียดก็จะตักนะ บังเอียดหาอะไรก่อน แต่ว่ามีสิทธิ์กันแหละทุกคนเออ เพราะว่าบังเอียดทำคลักไว้เยอะแล้ว ถ้าเจอหวอดก็น่าจะพังเปียกบ้าง เดี๋ยวบังเอียดถ่ายนู้นดีกว่า ไปทุกคน ถ่ายแบบนี้ดีกว่า เผื่อ FC ได้เห็นหวอดปลา หุย เจอทุกคน มึงเห็นชัดๆเลยเมื่อกี้ ปลิง ของแท้แต่ว่าเลย มา เราจะข้ามตรงนี้ไปหมดเลย เมื่อวานเราช้อนตรงนี้หมดแล้วใช่ไหม แต่ว่าถ้า FC มาช้อนเจอก็เป็นโชคดีของ FC ไปนะ แต่เมียจะข้ามไปก่อนเลยนะ เราเดินไปที่ลับเลยทุกคน เพราะวันนี้เราจะมาเอาพ่อพันธุ์ แต่ฝั่งนี้ก็น่าจะยังมั่งเลยนะ แต่ว่าก็รอน้ำขึ้นอีกทีเลยดีกว่า ผมคิดว่านะ เดี๋ยวเราจะไปแหล่งลับกันเลยทุกคน ไป ที่ผม ครับผม ที่จริงมึงจะไปฝั่งนู้นก็ได้นะ แต่เมียไปทางฝั่งนี้ดีกว่า ครับผม มาดูกันว่ามึงจะได้ไหม ไปแหล่งลับกันเลย รกหนักเนียน ไปแหล่งลับกันดีกว่า แหล่งลับที่ไม่ลับ พอบังเอียดมาทางนี้ FC ก็น่าจะรู้แล้ว มาดูกันว่าจะได้ไหม แหล่งลับบังเอียด นี่ บังเอียดก็จะใส่ขวด อะไรวันนี้ใส่ขวดนี้ดีกว่า โอเคบังเอียดใส่ขวดนี้วันนี้ นมเปรี้ยว ที่จริงอยากตั้งกะลาไว้นะที่จริงนัดกับ FC ไว้แล้วว่า บังเอียดจะมาช้อน มาวางแบบนี่ทุกคน นี่เราเลือกดูแถวนี้ก่อนเฮ้ยตรงนี้น่าจะมีโหวตนะ FC นี่ทุกคนโหวตอยู่นี่เห็นว่า น่าจะมีปลานะ โอ้ย ปลาถุงไข่ เฮ้ยมีปลิงทุกคน เลือกปุ๊บเจอปลิงปั๊บ ตรงเนี้ย ไม่มี ในเนี้ย น่าจะมีโหวตบ้างนะจริงๆนะ ปลิงโคตรเยอะแต่ว่า ไปเดี๋ยวมีจะใส่กระเป๋าไว้ ไป นู่นคนปลิงว่ายกระดึบกระดึบกระดึบไปเลย ไป นี่คนลุยเลย 0.5 ดีกว่ากว้างๆดี ดอกแรกไม่ผ่านจริงทุกคน ว่าน่าจะเจอนะ รอรักตัว อุ้ย ตรงนี้โคตรลึกทุกคนเออ ลึกมากดู ลึกเทียมขาเลยทุกคน นี่คน เศษสาทุกคนเออว้า ตัวเล็กลูกปลากัด เดี๋ยวมาขอเลือก อันนี้เลยกันนี่ เนี่ยไอ้พวกนี้ทุกคนน่าจะมี ถ้ามีมันก็น่าจะมี เจอกุ้ง หน่วย FC บังเอียดเดินมาแล้ว เดี๋ยวเงียดก็ทำการก่อนเลย ว้าว ได้มาตัวหนึ่ง แม่พันธุ์ เก็บได้ที่จริงนะ เก็บได้ก็เก็บสิบังเอียด เก็บได้ก็เก็บก่อน แม่พันธุ์เหรอไปไหนแล้ว นี่ ทุกคน เก็บได้เก็บก่อนสิ ใส่กระเป๋าก่อน อุ๊ยมีปลิงทุกคนปลิงเยอะมาก โอ้โห ตรงนี้ทุกคนนี่ตรงนี้มีนี่อยู่ มีพวกเราอยู่ น่าจะมีนะ น่าจะมีปลากัดออกมาเฮ้ยเฮ้ยทุกคน มีปลาโดดออกเมื่อกี้ ไม่รู้ปลาอะไรนะ ยังเลย ได้แต่ลูกมันน่ะ ยังเลยครับ ข้างนอกนะ บังเอียดว่ายังมั้ง น่าจะยังมั้ง โอ๊ย ตะกร้าหิบบังเอียด ตอนนี้มีแต่ลูกมันนะ ยังเลยครับ อะไร เฉิดฉายแล้วครับ โอ้ ได้ตัวเมีย แม่พันธุ์แล้วลาว ได้แต่แม่พันธุ์ตอนนี้ ได้แต่แม่พันธุ์นะทุกคน พ่อยังไม่ได้เลยนะ โอ้โห นี่ทุกคน นี่ ตรงนี้น่ายังมั่ง ตรงนี้น่ายัง ยัง ไม่ได้ทุกคน เงียดเข้าป่าแล้วจังหวะนี้ โอ้ เงียดพัดวังเลยทุกคน เงียดเดินออกข้างนอกแล้ววันนี้ เผื่อว่าจะเจอมั่งข้างนอก ในป่านี้ ไม่ได้นะ วันนี้เดินออกนอกมา เฉิดฉายข้างนอกมั่งวันนี้ มาดูซิว่าข้างนอกมันจะมีไหม เพราะบังเอียดไม่เคยช้อนเลยข้างนอก เฮ้ย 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 อะไรอยู่ในนี้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ บังเอียดว่าน่าจะอยู่แถวนี้มั่งนะ เนี่ย แถวนี้ ไม่เจอ เฮ้ย เจอปลาอะไรไม่รู้ เนี่ย ตรงนี้น่าจะมีนะ เออ ดี บังเอียดว่าข้างในนี้น่าจะมีมั่ง หานั่นน่ะ หาเนี่ย โหดมันนั่นน่ะ เฮ้ย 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 มันไหม เฮ้ย มันไหม มันไหม เจอวอดตัวแก่นักวอดดิ บังเอียดลงกลางวังแล้วดิ โอ้ น้ำลึกแฮงกลางวังนี่ ให้ตายพระเจ้า ได้ไหม ได้ไหมลูกพี่ ดำวังไซได้ไหม ลิงกบดำวังไซเออ
เอ้ย ไม่ใช่
หาอะไรอ่ะ
เกือกก็ติด
มาดูดิว่าใครจะได้ตัวก่อนนะ ตัวใหญ่นะ เออ มันชอบหลุดเกือกนะ เจอได้ยังตุ๊กกี้
ยังครับ
ทำไมอ่ะ
ยุบเข้าไปแล้วก็เกือก
บังเอียดไปตรงนู้นดีกว่า เพราะตรงนี้เลย ตรงนี้ว่าน่าจะสูญใช่ไหม ไม่เจออ่ะทุกคน น่าจะร้างแล้ว เดี๋ยวบังเอียดแลก่อน เผื่อว่าผางสักตัว ไม่เจออ่ะทุกคน เออ ไม่ผางเปลี่ย ไม่ผางอ่ะ ไม่ผางเข้าแล้วทีอ่ะ ผางเข้าแล้วทีที่ ไอ้ยาเป่าตี ชาลาบาลาเฮล ชาลาบาลาเฮล ไม่รู้ตัวเลยจ้ะ โอ้ย เรียบร้อย ไม่รู้อะไรแทงบังเอียดแล้ว ย้าย กระเปิม ย้ายไม่มี <laughs> ย้ายพี่ฝั่งนี้ไม่มี หลับทุน ล้าง ได้ย้ายที่เรา <laughs> หลับมุมเดิมก่อน ไม่มี มาทุกคน ผิดหวังนะทุกคน ผิดหวังเล็กน้อยถึงปานกลาง หลบมุมเดิมกว่า ไม่ผางเลยทุกคน แถวนี้ แถวนี้น่าจะผางมั้งนะ ผางไหมไม่น่าจะผาง ไม่น่าจะมีนะ ถ้ามีก็ผางตึง มาเลยดิ ตรงนี้ยังไงนะ ไม่ผางเลยไหม บอกแล้วให้ชนแถวนี้ก่อน อันน่ะเห็นเลยไหม ไม่มีพ้น พอเดินมามันไปหมด ฮะ เรียบร้อย ได้แต่แม่พันธุ์มาสองตัวร่ำเลย FC ก็ไม่ได้ มาดูกันว่ามีลุ้นไหม ตรงไหนมีลุ้นตรงนี้เหรอ ที่มีปิงนี่เหรอ ห่อนัวโหวดอยู่ข้างในทุกคน นัวมีลุ้นแล้วแหละ งั้นน่ะโหวด ลิงไงทุกคนโหวด ไม่ผางเลยทุกคนเออ ไม่ผางตึงเลย พอเขาไม่มาตัดหญ้าให้นี่ไม่ผางตึงเลยสิ มันแทงไม่ลงนะทุกคน มัน หญ้ามันรก ผางตึง แม่พันธุ์ตัวเติบ แม่พันธุ์ แล้วพ่อมไปหน่อย นี่ทุกคน แม่พันธุ์ดู ใช่เลย นั่นน่ะ แม่พันธุ์นั้น ทุกคนเออ รอยลาว จัดไป ได้แล้วแม่พันธุ์เงี้ย เดี๋ยวดูดิ ตรงนี้น่าจะมีเหลือมอยู่แล้ว ทำไมมันได้แม่พันธุ์ มันต้องได้พ่อมันด้วย เดี๋ยวดู พ่อมันอยู่ไหนวะ เห็นแม่มันอยู่แถวนี้ โอ้พ่อมันเจอแล้ว ปลิงชัดๆ แม่พันธุ์อยู่แถวนี้ทุกคนขึ้นมาบนนี้เลย พ่อมันน่าจะมีโหวต แต่น่าจะพอก่อนวันนี้พบปลิงแล้ว น่าจะไม่ใช่วันของเรา ย้ายทุกคนย้ายไม้ นี่ทุกคนมันได้มาแล้ว แม่พันธุ์อยู่ในขวด เจ๋งเป้ง วันนี้ก็ พอรู้เรื่อง FC นี่ เจ๋งเป้งแม่พันธุ์ตัวดี น่าจะสุดยอดฝากกดไลค์กดแชร์และตามไลค์คลิปเปิดจะเป็นเสื้อ ได้ไหม
ยังได้ดีเลย
เวเวไม่ได้เวเว เอ